สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะ ดูน้องจุน ออกไปข้างนอก เพิ่งกลับมาก็จะงอนแงนงอนแงนก็จะกินขนมแล้ว พุ่นน่ะ อะไรของลูก ไม่เอาเดี๋ยวบ่นนะ แม่ไปถ่ายน้ำแข็งก่อน ไปดูน้ำแข็ง มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งหมดเลยข้างนอกอะลูกนะ แป๊บนึงเนาะ เนาะลูกเนาะ ไปกันหมดแล้ว ไม่เอาลูก ไม่ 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 พอแล้ว พอแล้ว จะบาสต้าเนี่ย ไปข้างนอกมาแล้วจะไปอีก ไม่เอาพี่แดง ไม่เอา สิแล่นอีกแล้วค่ะ สิไปข้างนอก ไปถ่ายน้ำแข็งให้เบิ่งนะ เกล็ดน้ำแข็งเต็มเลย เอ้ย สิบ้าไปเบิ่งเกล็ดน้ำแข็ง เห็นปะ เหลี่ยมยาบยาบเลยค่ะ พุ่นน่ะ เป็นน้ำแข็งด้วยเนี่ย นึกว่าเพชร <laughs> เหลี่ยมยาบยาบว่ามันเพชรเนาะ ปากแตกพุ่นเด้อค่ะเนี่ย ย่างดีๆ มันลื่น เป็นน้ำแข็งมาเลยค่ะ เห็นบ่ เป็นเกล็ดด้วยน่ะ สะท้อนเงาซะแล้ว น้ำแข็งมันเคลือบ ไปบ่ไกลหรอกค่ะ เดี๋ยวพากลับ ให้เบิ่งจักคราว เลี้ยวกลับเดี๋ยวเนาะ โอ้ย หนาวคัก หนาวคัก นั่นน่ะ เหลี่ยมยาบยาบว่ามันเพชรนะ มันถนนก็มีค่ะ ถนนบ่ปานใด รถแล่น แต่ว่าก็เป็นอยู่ หม่องนี้บ่มีคนย่าง เหลี่ยมยาบยาบ ตกจักหน่อยนี่มื่นปากแตกพุ่นเด้อค่ะเนี่ย <laughs> สิพาไปเบิ่งหญ้ายามคืนก็แข็งคือกัน แข็ง พุ่นน่ะ เด็กน้อยพุ่นน่ะ อี๋ พี่แดงกับน้องจุนน่ะ พี่จุนกับพี่แดงอะ พี่แดงกับน้องจุนน่ะ พุ่นน่ะ ดื้อ สาวไปปะ เพิ่นน่ะ ตาดีเหรอ เดี๋ยวบนยามมื้อนั้นน่ะเนี่ย เพิ่นน่ะ บักจุนดังหน่อย เอาแง้งแง้งข้างแง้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 งอยู่ เด็กน้อยอยู่เลย ฮะจุน ใครครับ ดูใครลูก ไม่มีใครนะ มีแต่ไปแอบดูนก ไปแอบเบิ่งนกอยู่ต้นไม้ขาว เพราะว่าแพะอยู่ หนาวหนาวหนาว พากันจับ นับได้ประมาณห้าตัว ตัวที่หกอยู่ไสบ่เนี่ย ไก่มันเหมือนหาบ่เห็น นี่ค่ะ ยามคืนก็เป็นน้ำแข็งอยู่เด้อ มื้อเช้าแฮงสิแข็งแฮง แต่ว่าคือสิบ่ตึก ยามเช้าหนาว หนาวแฮงอีหลีนะ เฮ้ย ทางนี้บ่ค่อยหลายปานใดค่ะ เพราะว่าทางพุ้นหลายกว่า ไป เข้าไปเข้าไปแม่ไปดูน้ำแข็งเฉยๆลูก ไม่เอาไม่ออกไม่ออกลูกพอละเลี้ยมยับยับอยู่ อยู่นี่ก็มีแล้วค่ะที่ให้ย่างมึงแต่ว่าบ่เห็นปานใดดอก นั่นน่ะ น้ำแข็งทั้งนั้นโอ้ยน้องจุนครับตัดหน้ากล้องแม่ได้ไง <laughs> ตัดหน้ากล้องแม่ได้ไงดื้อ ดื้อที่อย่างไรอะไรทำอะไรกัน คุณน่ะเม็ดอาหารนั่น หมาสาดไว้มื้ออื่นเช้ามันก็กินเอาไว้ให้นก ย่ำค่ำย่ำคืนก็สิให้ผ้าเบิ่งค่ะหมดแล้วหมดไป3 รอบแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวแต่กระดาษเดี๋ยวสิเฮ็ดให้อีกอยู่มื้ออื่นมื้อนี้หนาวพอแล้ว ย่ำเช้าเดี๋ยวกิ่งให้ใหม่เฮ็ดไปรอบที่3แล้วค่ะหมดแล้ว อยู่นี่ก็มีก็ใกล้สิหมดแล้ว ค่าเขากินนะคะก็ย่ำขึ้นนะคะก็เหลือหน่อยนึงนะอันนี้ก็เทให้ใหม่ค่ะ มันหนาวค่ะมันหากินบ่ได้ เอาเนยมันจะได้อุ่นๆอย่าเล่นนะดื้ออย่าดื้อนะลูกมืดค่ะมืด ย่านแม่ปากแตกอยู่แม่กับผ้าหล่อน ถ้าเกิบอีแตนนี่มื่นจวดด้วยนะเกิบนี่ก็ยังมื่นได้เหมือนนั่นนะ มื้อนั่นก็มื่นโอ้ยโทรศัพท์กระเด็นกระดองมื้อนึงเกิบมันบ่ยัง คนนำแม่บ่ยังน้องชุนไปไหนครับเข้าบ้านแล้ว ไม่ดูหลังบ้านไม่เอาแม่หนาวไปนี้ไปนะ เป็นเกล็ดพุ่นน่ะเหลี่ยมว่ามันเพชรเงียบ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  <laughs> เกล็ดน้ำแข็ง ไปลูกไปมาเข้ามาเข้าบ้านกันดีกว่าพอแล้ว ไวเอนตราเลยไปแล้วค่ะ พาไปเบิงจะเข้าซื้อๆไปพี่แดงเข้าก่อนพี่แดงเข้าก่อนใครจะเข้าไปไม่ยอมเข้าสักตัวเลยค่ะดื้อ ดื้อนะมั่วเลยเห็นบ่พ่อแล้วลูกไปเข้ามา ไปแล้วค่ะ โอ้ยหนาวเอ้าหนากล่องก็มั่วเนาะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ